โอ้ แตก
มองกล้องหน่อยค่ะ น้องอัญญาค่ะ พี่มินา
อืมทำไมเป็นแบบนี้ค่ะ
สาธุนะคะ เห็นปู่นะคะ
เห็นปูค่ะ โอ้ มันเป็นสีนี้ค่ะ
สีน้ำเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่เกิดค่ะ อันนี้ยังไม่เกิดค่ะอันนี้ตะวันไม่แก่นะคะ
นะคะมองกล้องหน่อยค่ะ
เกิดแล้ว อันนี้ตะวันไม่แก่ค่ะ
ค่ะ
นี่ เราจะเอาขึ้นมาเลย ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ นี่ตะวัน่ไม่แก่ค่ะนี่ค่ะ
นี ค่ะ
ร่วงไปดูฝั่งนู้นบ้างเลยค่ะ
สีชมพูสวยจังเลย
ตรงนี้ค่ะ
ไม่เอาตรงนั้นนะคะ ตรงนั้น มาเล่นตรงนี้ค่ะ
ตอนนั้นมันเปลี่ยนเหรอคะมันมีเขียวเหรอคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ ดูตรงนี้ได้นะคะ
เราออกไป
อ่า น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก เอาสีม่วงมาสิ สีม่วงทำไมสวยจังเลย
สีฟ้าก็สวยนะ
เนี่ยชอบสีม่วง
ห้ามกระทบแรงนะ
เอาสีฟ้ามาดูสิ สีฟ้าน่ะสีฟ้าสวยมาก
ได้ค่ะ เอาอันนี้สวยค่ะ
เนี่ยดู
ไปค่ะเอาสีน้ำเงินด้วยค่ะ ดูสีน้ำเงินสวยมากเลยค่ะ ดู ดูมันดันไม่แก่ค่ะ
โอเคค่ะ สวยแล้ว โอ้
ยังไม่ได้เอาสีแดง